บทที่11อัพยยศัพท์ มารู้จักคำว่าอัพยยะก่อน ในที่นี้ท่านบอกว่าอัพยยะเนี่ย เป็นศัพท์ที่จำแนกโดยลิงการันวิภัตและวจนะไม่ได้เลย ไม่สามารถจะนำไปจำแนกว่าเป็นลิงอะไร กลางรันอะไรวิภัตอะไรหรือวจนะอะไรได้เลย หมายความว่า รูปศัพท์เดิมเป็นอย่างไร นำไปใช้ในประโยคก็เป็นอย่างนั้น ไม่สามารถจะบอกว่าเป็นปุงลิง อิถีลิงนปุงสกลิงได้ ไม่สามารถจะบอกว่าเป็นอาอาอีอีอูอูโอการันได้ ไม่สามารถจะบอกว่าเป็นปัทมา ทุติยาตติยาจตุถีปัญจมีฉัตถีสัตตมีวิภัตได้ ไม่สามารถจะบอกว่าเป็นเอกพจน์พหูพจน์ได้ อัพยยศัพท์จึงเป็นศัพท์ที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปรไปได้ไม่สามารถจะแปรเปลี่ยนไปได้ ท่านจึงแสดงรูปวิเคราะห์ไว้ในที่นี้ว่าณพยยังอัพยยัง ศัพท์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปชื่อว่าอัพยยะ คำว่าไม่เปลี่ยนแปลงไปก็คือไม่เปลี่ยนไปโดยลิงไม่เปลี่ยนไปโดยกาลันไม่เปลี่ยนไปโดยวิภัตและไม่เปลี่ยนไปโดยวจนะ ไม่สามารถจะบอกว่าเป็นลิงการันวิภัตและวจนะอะไรได้เลยก็คือมีรูปเป็นอย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้น คำว่าอัพยยะนี้ มาจากคำที่เป็นสมาสคือณนิบาตในอรรถว่าปฏิเสธ และพยยะที่แปลว่าเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเปลี่ยนแปรแปรเปลี่ยนณปฏิเสธในสมาส ก็จะให้อาเทศเป็นอะถ้ามีพยัญชนะอยู่หลังให้อาเทศณนิบาตเป็นอะ ถ้ามีสระอยู่หลังก็ให้เทศณนิบาตเป็นอะนะ ในที่นี้พยยะ เป็นพยัญชนะ ณจึงถูกอาเทศเป็นอะ เหมือนกับคำว่ามนุษโส ถ้ามีณปฏิเสธณ มนุษโสก็เป็นอะมนุษโสเห็นไหมอะมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์ คำว่าพยยะแปลว่าเปลี่ยนแปลงณปฏิเสธว่าไม่เปลี่ยนแปลงจึงได้รูปสำเร็จมาเป็นอัพยยะแปลว่าศัพท์ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนพยยะมาจากอะไรนะเหรือมาจากวิบทหน้าแล้วก็อิธาตุ โดยการ วุฒิอิเป็นเอก็เป็นวิเอ แล้วก็สระอยู่ข้างหลังเนี่ยให้อาเทศอิที่วิเป็นยะ ก็เป็นวยะเอ อาเทศวะนี่เป็นพระก็พยะเอแล้วก็อาเทศเอ ที่วุฒิมาจากอินั่นนะอิเป็นเอแล้วก็อาเทศเอนี่เป็นอะยะไปอีกทีดังนั้นก็เลยเป็นพยะยะอายะพยะอายะ แล้วก็ลบสระอะหน้าที่ยะตัวแรก จึงได้รูปเป็นพยะยะ นะเป็นอะด้วยก็เลยเป็นอัพยะยะ นี่เป็นรูปศัพท์นะเป็นรูปศัพท์ส่วนโดยความหมายก็คือไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปลงรูปไม่เปลี่ยนรูปไม่เปลี่ยนรูปร่างไม่เปลี่ยนความหมายนั่นเองได้แก่อัพยยะ ในที่นี้ท่านหมายถึง ศัพท์สามจำพวกก็คือศัพท์ในกลุ่มปัจจยันตะ ศัพท์ในกลุ่มอุปสรรคและศัพท์ในกลุ่มนิบาต นะมีสามอย่างอัพยยะศัพท์มีสามอย่างคือปัจจยันตะ อุปสรรคและนิบาต เราจะมาไล่กันไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง เริ่มจากอย่างที่หนึ่งก็คือปัจจยันตะ